สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เซลเอนะคะเสรีไทยรถสวย วันนี้มาพร้อมกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่เข้าใหม่นะคะ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.4V ปี 2016 คันนี้เป็นขับ 2 นะคะ รถเดิมเกรด A รถหน่วยงานราชการใช้งานน้อย รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดน้องแบบรอบคันกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีเทาสีเดิมโรงงานนะคะ อาจจะมีเก็บสีบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยการใช้งานนะคะสะเก็ดหิน แต่ส่วนอื่นของตัวน้องบอกเลยว่าคุณภาพสุดยอดนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ประตูเดิมกระโปรงเดิมพิสูจน์ได้ทุกจุดไมล์แท้ 100% นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปไม่ตามที่บอกเรารับซื้อคืน 100% เต็มนะคะสำหรับคันนี้ฟังเสียงกันเลยค่ะ นี่ สีเดิมนะคะ ตัวจุดสำคัญของตัวรถบอกเลยว่าสีเดิม อาจจะมีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยด้านหน้านะคะ ของเราตั้งแต่เข้าสต็อกมานะคะฝ่ายขายเซลล์เห็นก่อนลูกค้ารถทุกคันบอกเลยว่าเดิมนะคะน้องเอแจ้งเลยว่าเดิม confirm ด้วยน้องเอนะคะ ใครอยากจะได้รถสวยทักหาน้องเอได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของล้อเดิมยางเบิกใหม่ให้เลยทั้ง4เส้น เพื่อที่ว่าลูกค้าของเราจะได้วิ่งยาวๆนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลออกรถไปไม่ต้องกลัวยางระเบิด และที่สำคัญนะคะคันนี้ยังมีให้ในส่วนของบันไดด้านข้าง ตัวน้องรอบรถเนี่ย ให้ดูเลยนี่ ฟังเสียงได้เลยนะคะเขาให้ดูกันได้เลย ลูกค้าที่อยู่ไกลๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะนี่ตำหนินิดเดียวไม่ต้องเก็บงาน เพราะว่าสีเดิมของตัวรถมันดีที่สุดนะคะ สีติดรถโรงงาน อยู่กับเราคงทนและยาวที่สุด ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ นี่กรองแสงและกัน UV อย่างดีนะคะ ด้านหลังของน้องนี่เลย ไฟนะคะของ Toyota Fortuner ตอบโจทย์นะคะ เห็นเด่นชัดยามค่ำคืน และรุ่นนี้นะคะสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ในส่วนของฝาท้าย เดี๋ยวต้องใช้กุญแจนะคะอันนี้ กี้ลงแบบไม่ได้ล็อกนะคะ เราจะไปเปิดเลยไม่ได้นะคะ ต้องล็อกรถก่อน แล้วก็ปลดล็อก เสร็จแล้วนี่นะคะ ผิดวิธีไม่ได้นะคะ คนนอกไม่สามารถขโมยของเราได้ ก็คือรถล็อกเราปลดล็อก แล้วเราถึงจะมาสัมผัสมือ จะเป็นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็อยากให้ดูตรงฝาปิดด้านหลังก่อนเลยหัวน็อตนะคะ นี่หัวน็อตน้องใหม่มาก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์ครูกลมต่างๆ ตามรอยต่อ บอกให้ดูได้เลยว่าเป็นของเดิมโรงงานนะคะ เวลาเครื่องทำการบีบประกบชิ้นส่วน เขาก็จะเป็นปรากฏเป็น เม็ดอย่างนี้นะคะ เม็ดอาร์ครูกลมก็ตรงกันทุกจุด ไม่มีรอยบิดเบี้ยว ด้านหลัง นี่นะคะ หัวน็อตตามจุดต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ และน้องสามารถ พับเบาะเก็บแขวนแบบนี้ได้ด้วย ลูกเล็กเด็กแดงก็ปูเสื่อให้นอนได้เลยนะคะ อาจจะเดินทาง2คนใส่จักรยานหรือปิกนิกก็ได้เลยนะคะ เป็นพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ เดินทางเหนื่อยปูเสื่อปูที่นอนนอนได้เลย หรือ เดินทางเป็นครอบครัวคนเยอะหน่อยก็ปลดลงมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเบาะด้านในกันค่ะว่าสวยเดิมขนาดไหนนะคะ อ่ะปิดค่ะก็ปลายนิ้วสัมผัสเหมือนเดิม นี่อยากจะบอกว่าเบาะตอนกลาง ตอนหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ เหมือนลูกค้าได้รถใหม่เลย สภาพเบาะเบอร์ 90% บวกบวกนะคะ สภาพ แน่นเปรี้ยไม่มีรอยขาดรอยย่นนะคะ ตึงมากนะคะ เหมือนไม่เคยใช้งานเลยด้วยซ้ำเพราะว่ารถหน่วยงานราชการ ส่วนใหญ่จะใช้งานเฉพาะเบาะคนขับนะคะ บอกได้เลยว่าใครได้ไปนี่โคตรคุ้มเลยนะคะ ด้านข้างด้านหลังตอนกลางไม่มีคนนั่งค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ นี่ให้ดูก่อน นี่นะคะสำหรับเบาะของเขา นี่เบาะคนขับยังย่นน้อยเลยค่ะ ให้ดูได้เลยว่าใช้งานน้อยนะคะ เบาะตรงอื่นไม่ต้องพูดถึง คันนี้นะคะ แอร์เมื่อกี้ขับมาเทสให้แล้ว เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ หน้าจอฟังก์ชันการต่างๆนะคะ ใช้งานได้ดีหมดทุกจุด ประตูนะคะ ออปชันการทำงานของน้องก็มาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาเราปรับได้เลย เดี๋ยวตามไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ตามมาชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ อยากได้รถสักใช้งานสักคันหนึ่งสวยเดิมเขาดูแบบไหนนะคะ เดี๋ยวน้องเอให้ดูเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่เซียนนะคะ แต่ว่าเรียนมาแล้ว ดูมาหลายปีแล้วเป็นเซลล์มาก็รู้เรื่องแล้วนะคะ พอจะรู้เรื่องจุดสำคัญสำคัญด้านหน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า3ตัวเนี้ยมีรอยขยับหรือรอยแกะนะคะ ก็เท่ากับว่ารถคันนี้โดนมาแล้วแกะแล้วเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ แต่อันนี้นะคะไม่มีรอยขยับตั้งแต่ด้านหน้า คานด้านหน้าหัวน็อตนะคะ รอยเคลือบเดิมโรงงาน ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแตกนะคะ สังเกตได้เลยว่าคันนี้เดิมแน่นอนนะคะ แถมจอดดูแลรักษาดีแน่นอน ขอบต่างๆไม่มีสนิม ถ้าเกิดรถจอดใต้ต้นไม้ จอดทิ้งไว้นานๆจะเป็นขอบเป็นคราบนะคะ แต่คันนี้ขอบสะอาดสะอ้านไม่มีสนิม แล้วก็คันนี้นะคะ แผ่นเพจก็เดิม ไม่มีรอยแกะรอยงัด ห้องเครื่องนี้บอกเลยว่า ใหม่มาก ไม่มีสนิมจับให้กวนใจนะคะ นี่ ที่สำคัญคันนี้ 859,000 บาท ค่างวด ถูกมาก จัดเต็มฟรีดาวน์ 14,000 XXX เท่านั้น แล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลย เพราะว่าราคากลางเป็นล้านเราขาย 800,000 กว่า มีประวัติจัดเต็มได้เลย ตามที่น้องเอบอกผ่อน 14,000 กว่าเท่านั้น และเดือนนี้น้องเอยังมีโปรให้อีกสำหรับลูกค้าที่จับจองรถกับน้องเอออกภายในเดือนนี้ ลูกค้าที่มีประวัติสามารถใช้โปรขับฟรีผ่อนอีกทีปีหน้าเดือนกุมภาถึงจะเริ่มผ่อน ขับยาวไปเลยจ้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ อย่าลืมโทรหาน้องเอที่เบอร์ 598 9256 หรือแคปไลน์นี้มานะคะ แคป YouTube นี่มา ทักหาน้องเอ รับส่วนลดไปเลยทุกคันจ้า เรายังมีให้เลือกอีกหลายคันที่สำคัญไม่แท้ทุกคันนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า